โรงพยาบาลสงขลาได้พัฒนาระบบสาธารณสุขให้มีประสิทธิภาพก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีทางการแพทย์ให้บริการที่เน้นผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางจนเกิดความเชื่อมั่นและไว้ใจของประชาชนในจังหวัดสงขลามากว่าหนึ่งศตวรรษ ครั้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ายุคลทิคัมพร กรมหลวงลพบุรีราเมศในขณะนั้นได้ทรงริเริ่มจัดหาทุนเพื่อก่อสร้างโรงพยาบาลในพื้นที่ถนนรามวิถี ตำบลบ่อยาง อำเภอเมืองสงขลา โดยรวบรวมเงินบริจาคจากประชาชนได้จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าร้อยเก้าสิบสาม บาท ห้าสิบแปด สตางค์ และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด การก่อสร้างโรงพยาบาลก็แล้วเสร็จ ซึ่งในตอนนั้น สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช กรมขุนสงขลานครินทร์ พระนามเดิมในขณะนั้น เสด็จมาเป็นประธานในพิธีเปิด เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด พร้อมกับประทานนามว่า สงขลาพยาบาล และประทานเงินบำรุง ปีละ ห้าพัน บาท จนเสด็จทิวงคต โดยมีหลวงศัลยเวชพิสาร เป็นนายแพทย์ผู้ปกครองคนแรกของสงขลาพยาบาล พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองขึ้น ทำให้สงขลาพยาบาล ถูกถ่ายโอนกิจการเป็นของเทศบาล และเปลี่ยนชื่อเป็น โรงพยาบาลเมืองสงขลา ยี่สิบ ปีต่อมา เปลี่ยนโอนกิจการไปสังกัดกรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข และเปลี่ยนชื่อเป็น โรงพยาบาลสงขลา โรงพยาบาลสงขลาได้รับความอนุเคราะห์จากผู้มีจิตศรัทธาในการบริจาคทรัพย์สินเพื่อก่อสร้างอาคารและอุปกรณ์เครื่องมือการแพทย์ต่างๆมาโดยตลอด จากอาคารไม้เพียงหนึ่งหลังก็มีการต่อเติมขยายพื้นที่อาคารต่างๆเพื่อพัฒนาบริการ ตึกสำราญสุขโดยคุณหญิงภูนสุขปปรีชาพานิชในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ตึกประธานราชนิกรโดยคุณหลวงประธานราชนิกรและครอบครัวในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อย ตึกพยาบาลสงฆ์โดยแรงศรัทธาจากประชาชนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ตึกยุคนที่คำพรในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีเปิดตึกมหิดลอดุลยเดช และพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้สร้างพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระบรมราชชนก ประดิษฐานณบริเวณหน้าตึกมหิดลอดุลยเดช ต่อมาโรงพยาบาลได้รับงบประมาณในการสร้างตึกศรีสังวาลและตึกวิจัยยาเสพติดในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า และในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ตามลำดับ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ทางโรงพยาบาลได้รับงบประมาณสำหรับสร้างตึกสิรินธร โดยมีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงประกอบพิธีเปิดตึก ด้วยขนาดพื้นที่ของโรงพยาบาลที่จำกัด นายแพทย์ไพบูลย์เวชสาร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลในขณะนั้น จึงได้ติดต่อประสานกับทางจังหวัดสงขลา และกองทัพภาคที่ สี่ เพื่อขอใช้พื้นที่สาธารณประโยชน์ประมาณ แปดสิบ ไร่ บริเวณเชิงสะพานติณสูลานนท์ ตำบลพะวง อำเภอเมืองสงขลา เพื่อก่อสร้างโรงพยาบาลแห่งใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก กระทรวงสาธารณสุขได้อนุมัติงบประมาณผูกพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท เพื่อดำเนินการก่อสร้างโรงพยาบาลสงขลาแห่งใหม่ โดยมีพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์ การดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยใช้เวลาก่อสร้าง หนึ่งพัน วัน และพร้อมเปิดให้บริการในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยเป็นโรงพยาบาลทั่วไประดับ เอส ขนาด ห้าร้อยแปด เตียง ส่วนโรงพยาบาลเมืองสงขลาเก่าที่ถนนรามวิถี ยังคงให้บริการตามปกติ แบบบริการผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปัจจุบัน โรงพยาบาลสงขลา มุ่งมั่นที่จะให้บริการที่มีคุณภาพแก่ประชาชนในจังหวัดสงขลาและใกล้เคียง มุ่งยกระดับเทคโนโลยีทางการแพทย์ เพื่อการให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็วแก่ผู้ใช้บริการ โดยทีมบุคลากรทางการแพทย์ที่เชี่ยวชาญเฉพาะทาง เพื่อให้ผู้รับบริการได้รับความสะดวก รวดเร็ว ลดระยะเวลารอคอยและปลอดภัย พัฒนาบริการต่างๆ ที่ทันสมัย อาทิ การให้บริการผู้ป่วยหลอดเลือดหัวใจตีบ บริการผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ผู้ป่วยผ่าตัดผ่านกล้อง และการให้บริการผ่าตัดแบบวันเดียวกลับบ้าน การดูแลผู้ป่วยผ่าตัดกระดูกสันหลังและข้อ การให้บริการดูแลสุขภาพมารดาและทารก การดูแลผู้ป่วยโรคจักษุและโรคหูคอจมูก ศูนย์ไตเทียม การดูแลผู้ป่วยมะเร็ง ตลอดจนเทคโนโลยีการวินิจฉัยโรคที่ก้าวหน้า เอ็ม อาร์ ไอ เพิ่มการให้บริการเพื่อผู้ป่วยเข้าถึงได้อย่างสะดวก โดยเพิ่มจุดบริการโรงพยาบาลสงขลา สาขาศูนย์ราชการ และการให้บริการเจาะเลือดล่วงหน้านอกสถานที่ นอกจากนี้ โรงพยาบาลสงขลายังเป็นศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิก ร่วมกับมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ ผลิตแพทย์ให้กับพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนใต้ โรงพยาบาลสงขลา พัฒนาการให้บริการประชาชนอย่างครบวงจร ภายใต้กลุ่มงานต่างๆ ให้ครอบคลุมเพื่อดูแลสุขภาพของชาวสงขลา และพื้นที่ใกล้เคียงอย่างเต็มระบบ ตลอดระยะเวลากว่าหนึ่งศตวรรษ โรงพยาบาลสงขลา มุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนระบบสุขภาพ ตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข และมุ่งสู่การเป็นโรงพยาบาลแห่งเทคโนโลยี และนวัตกรรมสุขภาพ เพื่อชาวสงขลา ด้วยการทำงานและการให้บริการอย่างมุ่งมั่นของบุคลากร โรงพยาบาลสงขลาจะพัฒนาบริการอย่างต่อเนื่อง โดยยึดคำของพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ โรงพยาบาลควรถือว่าคนไข้คือญาติ พึงรักษาคนไข้ด้วยความรักความเมตตา โรงพยาบาลสงขลาได้เพิ่มการพัฒนาศักยภาพเป็นโรงพยาบาลศูนย์ระดับพรีเมียม เพื่อก้าวไปสู่อนาคต และเป็นเสาหลักของระบบสุขภาพแก่ประชาชนชาวสงขลา และพื้นที่ใกล้เคียง ด้วยการก่อสร้างอาคารผู้ป่วยนอก และอุบัติเหตุฉุกเฉิน เก้า ชั้น เพื่อรองรับการให้บริการผู้ป่วย และขยายพื้นที่เพื่อลดความแออัด การก่อสร้างอาคารศูนย์จ่ายยา และการเงินผู้ป่วยนอกผู้ป่วยใน สำหรับให้บริการแบบ One Stop Service พัฒนาระบบจัดยาอัตโนมัติผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน เพื่อความรวดเร็วต่อการให้บริการ อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนและบุคลากร โดยการก่อสร้างศูนย์อาหารใหม่ เป็นอาคารสองชั้น รวมถึงแผนการยกระดับโรงพยาบาลเมืองสงขลา บนถนนรามวิถี ให้พัฒนาเป็นโรงพยาบาลปฐมภูมิ และห้องฉุกเฉิน สำหรับประชาชนในเขตเทศบาลนครสงขลา จากโรงพยาบาลอาคารไม้หลังเก่าหนึ่งหลัง ในเขตเทศบาลนครสงขลา ขยายพื้นที่ไปยังตำบลพะวง พัฒนาเป็นโรงพยาบาลศูนย์ระดับพรีเมียม เป็นศูนย์กลางทางการแพทย์ของจังหวัดสงขลา และพื้นที่ใกล้เคียง มีการพัฒนาระบบการดูแลสุขภาพ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ตลอดจนการก้าวหน้าเป็นโรงพยาบาลสำหรับการเรียนการสอนของนักศึกษาแพทย์หลากหลายรุ่น และมีบุคลากรทางการแพทย์เฉพาะทางที่ครบวงจร ตอบโจทย์ต่อการให้บริการผู้ป่วยอย่างครบครัน และได้รับความเชื่อมั่นจากประชาชนมาอย่างต่อเนื่อง พวกเรามุ่งมั่นและพร้อมก้าวสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน หนึ่งศตวรรษ สานต่อศรัทธา ก้าวสู่อนาคต